รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดย พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
สวัสดีครับ ผมท็อปทศพลหมายสุขนะครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคน ขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเรา เพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับทางทีมงานเราได้รับจดหมายนะครับจากคุณป้าท่านหนึ่งครับคุณป้าจำปาอายุ 61 ปี บอกว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตลำบากมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าต้องดูแลหลาน2คนเพียงคนเดียวครับคุณป้ายึดอาชีพในการซ่อมเสื้อผ้าครับปะเย็บเปลี่ยนซิปตัดขาอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ตั้งแต่สามีแล้วก็ลูกชายเพียงคนเดียวเสียชีวิตไปนะครับคุณป้าก็ต้องรับภาระในการเลี้ยงหลาน2คนไว้กำลังซนเลยครับผมบางวันเนี่ยก็ทำงานได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าต้องดูหลานก็ไม่ได้มีรายได้พอที่จะเลี้ยงตอนนี้คุณป้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีแรงในการหาเงินเลี้ยงหลานได้อีกนานแค่ไหนนะครับผมวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณป้าเกศลดาชนาทิพย์ชูพรหรือคุณป้าจำปาวัย 61 ปีได้นะครับในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ คุณป้าครับสอบถามหน่อยครับคุณป้ารู้จักร้านป้าจำปาเย็บผ้าไหมครับ
รู้จักค่ะ ร้านนี้แหละค่ะ
เอานี่คือคุณป้าจำปาเหรอครับ
ค่ะ
คุณป้าสวัสดีครับผมน้องท็อปครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา
สวัสดีค่ะ
The Mailbox ครับอันนี้คือเป็นบ้านเป็นร้านโอ้อยู่กับใครครับเนี่ยคุณป้า
อยู่กับหลานสองคนค่ะ
หลาน2คนด้วย
ค่ะ เข้ามาข้างในเลยลูกมา
โอเคครับป้าครับอุ้ยป้ามีสัตว์เลี้ยงด้วยหอยทากเหรอป้า อ๋อ
หอยนิ่ม หอยนิ่ม
หอยเลยนะฮะ
ชื่อน้องนิ่ม
น้องนิ่มผมขอเรียกป้าจำปาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตป้าจำปาลำบากอะไรอยู่ครับ
ลำบากมากคือตอนหาเงินให้หลานกินเลี้ยงหลานสองคนค่ะ
ตอนนี้คือเลี้ยงหลาน2คนด้วยป้าจำปาเป็นคนหาเงินคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
หลานกี่ขวบแล้วครับตอนนี้
คนโต5 ขวบ คนที่สอง2 ขวบ
อาชีพที่ป้าทำอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
รับซ่อมผ้า
ไม่ได้เย็บมาขึ้นมาใหม่เสื้อผ้า ขาดมาเสียมาชำรุดมา
ใช่ค่ะ
ป้าถึงจะรับซ่อมแซมให้
ค่ะ
ป้ายึดอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
30 ปีแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรที่เสื้อผ้าเสียอันไหนที่ป้าซ่อมไม่ได้
ไม่มี
สมมุติผมขาดอย่างนี้เลยขาดนี้เลยปะได้ไหม
ได้หมด ได้หมด
ปะให้มันเนียนให้มันสวยได้ไหม
อย่างนี้เลยค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอครับรายได้เป็นไงบ้างครับ
มันไม่ได้แน่นอนนะคะวันไหนเขามาเอาผ้าก็ได้วันไหนเขามาเอาบางทีก็ไม่เสร็จอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้แล้ว
มันก็ไม่ได้เลย
ขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานเสร็จออกงานได้เท่าไหร่รายได้ก็จะขึ้นอยู่กับงานที่เราออกไปได้
ค่ะบางทีออกไปได้เขาไม่มาเอาก็ไม่ได้
ก็ยังไม่ได้เงินตามเขาก็เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปเอา
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าดั้งเดิมแล้วเป็นคนที่นี่เลยไหมครับ
ไม่ค่ะอยู่สุรินทร์ค่ะ
พื้นเพเป็นคนสุรินทร์เลยแล้วมาทำอะไรที่แก่งคอยสระบุรีครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อไม่ได้สามีคนที่นี่ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้ครอบครัวสามีคุณป้าไปไหนแล้วครับ
สามีเสียชีวิตแล้วค่ะ
คุณป้ามีลูกไหมครับเห็นบอกมีหลาน
มีคนหนึ่งค่ะมี
มีลูกคนหนึ่ง
ลูกชายคนหนึ่ง
แสดงว่าหลานที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นลูกของลูกป้าเลย
ค่ะ
แล้วลูกชาย
ก็เสียชีวิตเหมือนกันค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ครอบครัวของคุณป้ามีแค่คุณป้าและหลาน2 คน
ค่ะ
ลูกชายเสียไปนานยังครับ
เสีย2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่า ผมขอโทษครับถามได้ไหมครับลูกชายเป็นอะไรเสียครับ
อุบัติเหตุนะ
เป็นอุบัติเหตุเสียไปแล้วสามีคุณป้าล่ะครับ
ค่ะ มะเร็งสมอง
อันนี้คือเสีย นาน
ห่างจากกัน2
ต่างกัน
เดือน
ห่างกัน2 เดือน
ลูกตายก่อนพ่อมาตายทีหลัง
ในปี64คือคุณป้าสูญเสียทั้งสามีและลูกชาย
ค่ะ
คนเดียว
จ้ะ
ทำให้คุณป้าอยู่คนเดียวกับหลาน2 คน ภาระของคุณป้าทั้งหมดตอนนี้เนี่ยแบกอยู่คนเดียวก็คือดูแลหลาน2 คนในวัยที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่ของหลานล่ะครับ
ไปทำงานค่ะว่าเขาไปทำงานค่ะ
แล้วเขาได้ส่งเสียเงินมาช่วยป้าดูแลหลานลูกเขานั่นแหละ2
ค่ะ
คนบ้างไหม
น้อยมากเลยค่ะบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้500
500ค่านม
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยเป็นเดือนหนึ่งไม่ได้แน่นอนแหละ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซีพี รีเทลลิ้งค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ อยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้ แบ่งเบาความทุกข์
บ้านหลังนี้คุณป้าอยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้ว อันนี้เป็นบ้านของคุณป้าเองเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ เปล่าค่ะ เช่าเขา
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
3,000
มาตลอดเลยอะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังติดหนี้เขาอยู่ไหมค่าเช่า
บางเดือนก็ไม่ได้มีให้เขาไม่ถึงก็ติดแต่ว่าเราให้ช้าลง จากสิ้นเดือนเราก็ไปให้เป็นกลางเดือนอย่างเงี้ย
ถ้าก่อนที่จะมีภาระหลาน2 คน แล้วตอนที่ป้ายังมีสามี ตอนนั้นสามีก็ช่วยกันทำงานอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ไม่ค่อยได้ทำงานหรอกค่ะ
ป้าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงมาคนเดียวเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีด้วย
ค่ะ ก็มาเจอเขาก็ตอนแรกก็ดี ตอนหลังมาเขาจะติดเหล้า กินเหล้าแล้วก็ชอบมาแบบ ทะเลาะ
แทบจะไม่มีช่วงชีวิตที่สบายเลย
ไม่มีเลยค่ะ แต่ก่อนโน่นไปนั่งเย็บอยู่ตรงเสาไฟฟ้าหน้าเซเว่นก
ครับ
ลางร่มอันหนึ่ง มีจักรตัวหนึ่ง
รายได้เอาแต่ก่อนเลยครับซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
500ก็ได้อยู่
สมัยก่อนเนาะ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีถึงเลย
เอาที่ได้วันหนึ่งเอามากสุดทุกวันนี้แล้วกัน
300
แล้วถ้าไม่ได้เลยก็คือศูนย์
ก็คือไม่ได้เลย
แล้วรายได้ของป้าเนี่ยครับแต่ละการซ่อมแซมอะไรเงี้ยป้าคิดเงินเท่าไหร่สมมติเอาตัวนี้ทำอะไรครับ
อันนี้แก้เอว
แก้เอวนี่กี่บาท
ตัวนี้80 บาท
ใช้เวลากี่วันในการแก้เอวตัวนี้
ครึ่งวัน
ครึ่งวันใช้เวลาลงแรงกับมันครึ่งวันถึงเสร็จหรือว่านี่รวมเลี้ยงหลานแล้วด้วย
ถ้า เลี้ยงหลานด้วย
ครึ่งวัน80 บาทถ้าเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วงานที่เข้ามาจะเป็นพวกอะไรบ้างครับ
ตัดขาใส่ซิปเปลี่ยนทรงอะไรอย่างเงี้ย มีมาตลอด
ตัดขาเท่าไหร่ครับแค่ตัดขาอย่างเดียว
ตัดขา40 บาทถึง50 บาทแล้วแต่
แพงสุด50 บา
จ้ะ
ทสมมุติราคาถูกสุดเริ่มต้นเลยคือกี่บาทครับ
20 บาท
อันนี้ทำอะไร20 บาท
เย็บเป้าขาดอะไรพวกนี้ค่ะ
เป้าขาด
จ้ะ
เย็บกระดุมอะไรพวกนี้
จ้ะ
นิดๆหน่อยๆ20 บาท
จ้ะ
ส่วนมากก็จะเป็นชุดทำงานครับคือบางทีผมเอามาเปลี่ยนซิปอะไรเงี้ยครับบางทีเสื้อผ้ามันมีรอยขาดรอยอันนี้ก็แกก็จะเย็บให้ซ่อมให้นะครับราคาไม่แพงครับแกบอกว่าอาจจะช้าหน่อยก็เข้าใจครับหลานแกก็เด็กอะครับมันวิ่งไปทั่วแกก็ต้องดูหลานด้วยน่าเห็นใจครับว่าหลานมันยังเด็กอยู่เนี่ยครับวัยกำลังซนด้วย
สมมุติผมเดินมาก้าวพลาดลงรถเมล์เป้าขาดเดินมาป้าเย็บให้หน่อย20 บาทเอาเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมมันเร่งไม่ได้
เร่งได้แต่คุณต้องดูลูกให้ฉัน
จะเย็บผ้ามีข้อแลกเปลี่ยนถ้ารีบดูหลานให้ด้วย2 คน
ค่ะ
แล้วบอกเลยนะครับหลานเนี่ยอย่างซนเลยระดับความซนของหลานทั้ง2 คนเนี่ยที่ป้ารู้สึกว่าโอ้โห ทำงานไม่ได้เลยเนี่ยเขาทำขนาดไหน
เขาจะวิ่งเขาก็วิ่งไปเลยอย่างเงี้ย ไปกับคนอื่นก็ไปง่ายมาก เขายื่นมือไปเรียกมือแล้วก็ไปแล้ว
โหอันตรายมากโหแล้วอย่างนี้คุณป้าทำไงก็ต้องวิ่งตามออกไป
จ้ะ
ไอ้นี่แหละที่ทำให้20 บาทก็แก้ไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่ได้
ก็เดี๋ยวมันวับหายไปแล้วก็ต้องไปจับมา
จ้ะ
มีวันเขาก็ตามหากันนี่แหละเพราะว่ายายเขาเปิดบ้านเย็บผ้าแล้วหลานก็วิ่งเล่นแถวเนี้ยแต่บางทีเขาก็ไม่คนไม่ได้ดูไงแม่ค้าเขาก็ตัดร้านตั้งร้านเขาก็ไม่ได้ดูเนาะเขาก็เรียกหากันว่ามันไปไหนกลัวคนอุ้มไปปรากฏว่า ขึ้นไปแอบอยู่บนตึกเขา อย่างนี้ก็มีก็เลยจะวุ่นวายกันนิดนึง
ป้าอยู่ตรงนี้มา10 ปีแล้วคนที่เป็นลูกค้าประจำป้าอย่างเงี้ยเขาเข้าใจไหมเรื่องนี้
เข้าใจค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่มาเร่ง
ไม่มาเร่งเขาดูให้ด้วยค่ะ
ดูให้ด้วยถ้าเขารีบเดี๋ยวเขาดูให้ป้าเย็บให้ฉันก่อนก็จะดูให้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
มีข้อแม้ตรงที่ลูกค้าประจำจะรู้กัน
ค่ะ
แล้วมันมีวันที่ป้าแบบ ทำงานไม่ได้เลย 100% ไหมมีไหมครับ
มีค่ะวันที่หลานอยู่ด้วยกัน2 คน
คือวันเสาร์อาทิตย์แน่นอนแหละโรงเรียนปิด
ค่ะ
ทำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
มีวันไหนอีกไหมฮะ
วันที่เด็กป่วยวันที่
ป้าป่วย
ป้าป่วยก็มี
มีอีกไหม
ก็หลายโรคอยู่เหมือนกันความดันไขมันทาลัสซีเมีย
เป็นแบบเป็นมีอาการเลยไหมครับหรือว่าเป็นแค่เทรด
จ้ะเวียนหัว แบบ เวียนหัวต้นปีนี้ก็เป็นงูสวัสด์
เป็นงูสวัสด์อีกเนี่ยแสดงภูมิตกเห็นไหมเครียดอ่ะตั้งแต่เลี้ยงหลานเนี่ยผมรู้เลยเลี้ยงเด็กเนี่ยคือน่าจะเหนื่อยมากเลยครับ
เขาไม่อยู่เฉย เขาอยู่เฉยได้ไม่พอ1 นาที ถ้าเราดุเขาเขาก็จะร้องไห้ เพราะเราจะบอกว่าอย่าโอโอเดี๋ยวเคยตัว เวลาอะไรไม่ได้ดังใจเขาชอบกรี๊ดเขาชอบร้องแบบดิ้นเลยอะคนเขาสงสัยกันว่าน้องเขาแบบคล้ายๆกับสมาธิสั้นไหม เราก็เคยลองแบบคุยๆไป จนแบบไม่มีใครกล้าบอกไงพี่ กลัวเขาจะโกรธ กลัวว่าเขาจะเคืองเราว่าแบบไปว่าหลานเขาอย่างนี้
แม่คุยกับพี่อยู่ได้ไหมลูก
นี่พี่ก็คุยด้วย สวัสดีค่ะสิคะ
คืออย่างเงี้ยถ้าวิ่งร้องหาแม่ทั้งวันหาป้าทั้งวันก็คือทำงานไม่ได้ดูจากหน้าแข้งป้าผมก็เห็นนะแทททูติดเต็มเลยก็หลานเล่นนี่แหละห่วงอะไรมากสุดตอนนี้เลยชีวิต
ห่วงหลาน
คิดว่าจะยึดอาชีพนี้ดูแลหลาน2 คนได้อีกนานแค่ไหนครับ
ก็ยังไม่รู้เลยแล้วแต่แรงมี
พี่เห็นน้องเนี่ยตัวเนี่ยคันหน้าเป็นจุดๆๆๆๆเลยหน้าโดนอะไรครับ
ยุงกัด
ยุงกัดเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับคือนอนกลางคืนกลางมุ้งไหมครับ
ไม่ได้กาง
ทำไมอะครับ
เพราะกางมุ้งพัดลมมันเข้าไม่ได้มันร้อนเขาก็ไม่นอน
แล้วทำไมไม่เอามุ้งไม่เอาพัดลมเข้าไปอยู่ในมุ้ง
โอ้ยพัดถีบตกทุกวัน
ถีบตกทุกวันอีกเดี๋ยวเสียอีก
มีพัดลมอยู่ตัวเดียว
แล้วไอ้ขนมที่ในยืนกินเนี่ยเห็นเต็มเลยไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ส่วนมากลูกค้าจะซื้อมาให้
แปลว่าขนมของลงของเล่นเลยพวกนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนเอามาให้ทั้งนั้นแสดงว่าคนแถวนี้ก็ใจดีเลยครับ
จ้ะ ใจดีมาก
ใจดีมาก
ก็ช่วยเหลือกันเพราะเด็กอยู่แถวนี้เนาะก็น่าสงสารก็มีให้นมโรงเรียนลูกสาวไม่ได้ทานก็เลยมาแบ่งให้น้องค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าให้น้องบ้างแถวนี้ก็ช่วยเหลือกันหมด
บางวันผมก็เอาอาหารจากที่วัดอ่ะก็มาแบ่งปันให้แกสงสารอ่ะก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับปกติก็ผ้ามาประจำเย็บที่เนี่ยไม่แพงนะปกติราคาปกติเลยบางถึงอย่างแกเย็บให้ฟรีนิดๆหน่อยๆแกก็ทำให้แกก็มีน้ำใจถ้าใครมีโอกาสก็เชิญมาใช้บริการแกหน่อยแกก็ได้มีรายได้เลี้ยงหลาน
ป้าเลี้ยงลูกมาแล้วแหละเคยผ่านการเลี้ยงลูกมาแล้วป้าก็ต้องรู้แหละว่าเดี๋ยวพอโตจากอนุบาลขึ้นไปเนี่ยพอเป็นประถมแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น
จ้ะ
มัธยมเยอะขึ้นอีก
จ้ะ
นี่5 ขวบเองกว่าจะเข้ามัธยมอีกเกือบ10 ปี
จะอยู่ถึงป่ะไม่รู้
ปีนี้ป้าจำปาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
61
61อีก10 ปี71ป้ายังคิดว่าป้าจะนั่งแก้ทรงผ้า จับหลานหาเงินไหวอยู่ไหม
ไหว
ยังไหวอยู่วันนี้บอกว่ายังไหวอยู่
ค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียน
ป้านี่ตั้งแต่คุยกับผมมาเนี่ยผมสังเกตนะครับป้าจำปา ตั้งแต่สมัยสามียังอยู่ลูกยังอยู่ ชีวิตป้าก็ไม่ได้แตะคำว่าสบายเลยหาเลี้ยงทุกอย่างอยู่คนเดียวเลยถูกไหมครับมีลูกพอโตมาจะทันใช้ก็มีหลานให้2 คนแล้วก็เสียชีวิตทิ้งภาระไว้ป้าอีก2 คน
ค่ะ
ป้าเหนื่อยมาตลอดเลยคิดถึงลูกชายบ้างไหมครับ
คิดถึงมาก เพราะบางทีเหนื่อยมากก็ไม่รู้จะทำไงก็เรียกเขาออกมาช่วยดูลูกด้วยแม่เหนื่อยมากเลย เพราะไม่มีใคร ถึงเขาจะเป็นแค่ดวงวิญญาณก็ อยากให้เขารับรู้ไงว่าแม่ลำบาก แต่ทุกวันนี้ก็ต้องสู้เพราะเด็กสองคนถ้าป้าไม่ทำเขาก็ไม่มีอะไรจะกิน
อันนี้เขาอาจจะได้ยินหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าคนที่ได้ยินแน่ๆเนี่ยถ้าเขาได้ดูเนี่ยก็คือแม่ของเจ้าสองคนนี้นี่แหละ
บอกให้เขามาหาลูกบ้างเพราะลูกก็คิดถึง
ไม่มีเงินมาช่วยเอาตัวมาก็ยังดี
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ว่างๆจากงานก็มาช่วยเลี้ยงหน่อยก็ยังดียายอย่างน้อยๆย่าก็จะได้ทำงานด้วยลูกก็จะได้เจอแม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเงินเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของภาวะที่คนเราเข้าใจได้นะครับไม่มีเงินนะป้านะแต่ความคิดถึงหรือความเป็นแม่ที่มันเป็นบทบาทที่มันลาออกกันไม่ได้เนี่ยไม่มีเงินแต่เอาตัวมา มันยังมีความรู้สึกว่าคิดถึงมันเล่นก็ได้มาเจอก็ได้มาช่วยป้อนข้าวป้อนนมมาอาบน้ำพาไปเดินเที่ยว ป้านี่เก่งมากเลยเนี่ยมันท้อไปหมดนะ
ค่ะ
แต่มันถอยไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะตอน
เพราะว่าเด็กสองคน
ไม่สบายก็ยังหยุดงานไม่ได้เลย
เป็นกำลังใจให้ป้าจำปามากนะครับ มันเหนื่อยแหละผมรู้เข้าใจเลย
ชีวิตนี้มันก็เจอแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิตแหละ
สู้ๆนะครับแต่ป้าสู้มามากแล้วแหละผมคงไม่ต้องบอกให้ป้าสู้ไปกว่านี้แล้วคนเราหนึ่งคนอายุ61จะสู้อะไรขนาดนี้สู้กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนี่คือที่สุดแล้วเลี้ยงหลาน2คนแค่นี้นี่ก็ผมบอกเลยว่าโอ้โหใจจะขาดนะครับ
จ้ะ
ก็ลำบากนะแกเลี้ยงหลานเลี้ยงสองคน แล้วมันก็ดื้อนะแล้วแกก็ทำงานเองคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็แกก็เหนื่อยพอเลี้ยงสองคนอะอย่างตอนที่ไอ้ตัวเล็กไม่สบายอะแล้วแกก็นอนเฝ้าที่โรงพยาบาลก็ได้แม่ค้าเนี่ยเอาไอ้คนโตไปเลี้ยงให้นะไม่งั้นน็อกนะอยู่โรงพยาบาลคนเดียวแล้วดูไอ้ตัวเล็กอะไม่งั้นไอ้คนโตจะอยู่ไงอะแกก็สู้ของแกอยู่นะก็เก่งนะแกก็เก่งนะ
สงสารทำไมสงสารหนูจะเอาน้องหลินไปทำไมตอนที่ว่าน้องซันเขาเข้าโรงพยาบาลน่ะเพราะว่าจะเอาไอ้น้องหลินไปด้วยอ่ะก็เท่ากับ2คนบางทีอะถ้าเขาจะไปหาหมอหนูอะก็ต้องไปเอาน้องหลินมาหรือไม่บางทีน้องหลินไปเลยก็ต้องเอาน้องซันมาเขาสู้มาตลอดไม่เคยเห็นวันไหนที่เขาไม่สู้หลานเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เขาก็รักของเขา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
ป้าจำปา อาชีพแก้ไขทรงเสื้อผ้าต่างๆนานารับซ่อมทุกอย่างเลยแถมไม่พออาชีพหลักจริงๆคือเลี้ยงหลานหัวเรือใหญ่ของบ้านดูแลหลาน2คนที่อยู่ในวัยที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับผมพูดจริงนะผมเป็นห่วงเรื่องนี้มากเลยครับอนาคตอันใกล้หรือต่อไปจะเป็นยังไงแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ป้าจำปาและรู้ว่าป้าสู้มากๆอยู่แล้วพอที่ป้าทำอยู่ก็เต็มที่มากๆแล้วครับคุณป้านี่ยิ่งกว่าหัวใจเพชรอีกครับป้าจำปาครับทางรายการเราเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วอยากมอบกำลังใจเล็กๆน้อยๆเป็นจำนวนเงิน
ค่ะ
10,000 บาทนะครับคุณป้าครับ
ค่ะ ขอบคุณทางรายการมากค่ะ
ครับ ป้าจำปาครับรู้สึกยังไงครับได้เงิน 10,000 บาท
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ทางรายการมามอบเงินให้ 10,000 บาทอันหนึ่งก็เก็บไว้ทุนการศึกษาเด็กและก็อันหนึ่งก็จะไปใช้หนี้
มีหนี้เขาด้วย
มีค่ะเป็นหนี้ธนาคาร
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับคุณป้าตอนนี้
40,000
สำหรับใครนะครับที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับอยากจะช่วยเหลือคุณป้าจำปานะครับหรือส่งกำลังใจมาให้นะครับสามารถส่งมาได้นะครับตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เงินของคุณเพียงเล็กเพียงน้อยครับกี่บาทก็ได้ครับหนึ่งจะเป็นทุนการศึกษาให้กับหลานๆของป้าอีก2คนอย่างน้อยๆก็เป็นค่านมค่าขนมค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าบ้านของป้าจำปาเป็นทุนทรัพย์ให้ป้าเนี่ยไปต่อทุนต่ออะไรได้ต่อนะครับผมก็ส่งมาตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนสิ่งของจำเป็น ข้าวสารอาหารแห้งนมเนมอะไรพวกนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาได้เบอร์โทรศัพท์นี่เลย และสำหรับใครนะครับพี่น้องที่อยู่ชาวแก่งคอยนะครับผมและรู้จักแถวๆนี้ตลาดโต้รุ่งแก่งคอยเนี่ยแหละครับผมมาอุดหนุนคุณป้าคุณป้าแก้ทรงกางเกง ตัดขาแก้เอว ราคาน่ารักมาก แต่อย่ารีบนะครับผมติดต่อสนใจนะครับผมนี่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนี้เลย โทรมาล็อกคิวคุณป้าไว้ได้เลยนะครับ มาลองฝีมือของคุณป้าจำปาได้นะครับผม และต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เราได้เดินทางมาเจอนักสู้หัวใจเพชรแบบคุณป้าจำปาแบบนี้นะครับ ขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวนักสู้ที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตานะครับ สามารถส่งมาบอกทางรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox ได้นะครับ ที่ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือทางเพจ Facebook ขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับท็อปอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับ อย่าหวังอะไรจากสิ่งที่ไม่เคยได้ลงมือทำ ขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ แล้ววันนี้หมดเวลาของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วครับ กลับมาเจอกันใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้ผมท็อป แล้วก็คุณป้าจำปาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ป้าดีใจมากที่ทางรายการได้เข้ามาช่วยเหลือป้ากับหลานทั้งสองคน ทำให้ป้ารู้สึกไม่เหนื่อยอีกต่อไป เพราะป้าได้กำลังใจของทุกคนและพี่น้องของชาวแก่งคอย ป้าขอขอบคุณ CP และช่อง 22 มากๆค่ะ เกศลดาธนาทิพย์ชูพร
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ